FiiO Jade Audio JIEZI DAC หางหนูราคาหลักร้อยแต่สเปคเกินคุ้ม อย่างแรกเลยเจ้า JIEZI ตัวนี้มีให้เราได้เลือกซื้อด้วยกันถึง 2 แบบได้แก่ JIEZI A จะใช้สำหรับหูฟังแบบมาตรฐานขนาด
แก่
3.5 มิลลิเมตร ส่วน JIEZI B จะใช้สำหรับหูฟังแบบ balance 4.4 มิลลิเมตร ซึ่งสเปคภายในเขาจะมาพร้อมกับชิป DSP ระดับมืออาชีพ ที่มี PEQ ถึง 10 band ทำให้เราปรับแต่งแนวเสียงได้อย่างแม่นยำสามารถปรับแต่งแนวเสียงได้ง่ายๆ
และ
ผ่านแอป FiiO Control อีกทั้งยังรองรับ PCM สูงถึง 32 บิต 384 กิโลเฮิรตซ์และ DSD 256 รองรับการฟังเพลงในระดับ Hi-Res ซึ่งเจ้า JIEZI นี้สามารถใช้งานได้กับหลากหลายอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังรองรับ UAC 1.0 และ 2.0 สำหรับเครื่องเล่นเกมอีกด้วย เสียงที่ได้โดยรวมจะมีความเป็น overall เข้ากับเพลงได้หลากหลายแนว ให้เบสแน่นกระชับลงได้ลึกมีจังหวะฟังแล้วไม่อึดอัดย่านกลางเสียงร้องกับเสียงดนตรีใสชัดเป็นธรรมชาติ ย่านแหลมเด่นนำชัดเจนลากไปได้ไกลมีประกาย เสียงร้องอุ่นใสชัดเจนเป็นธรรมชาติ เวทีเสียงกว้างและลึกพอๆกันแยกมิติเสียงร้องกับเสียงดนตรีได้ดี กดผ่านลิงก์วิดีโอวันนี้มีส่วนลดสุดพิเศษนะ บ๊ายบาย
Holysai.